ปื้มรวบตึงร้าน shopping ใน vietnam unbox ให้ดูว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้าง คนที่ชอบกันซีนเพื่อนอะแบรนด์เนี้ยโคตรเหมาะ กางเกงง่ายๆปะ
ง่ายง่าย
ง่ายง่ายเนาะ
คน vietnam เขาใส่ชุดแบบนี้ไปไหนกันเหรอ
ใส่ยังไงวะ ร้านนี้คือราคาหลักร้อยต้นเท่านั้น ไม่ถึงพันโคตรเลิศแบบน้ำเงินตัดกับอันนี้ก็ดูกวนๆดี
ยาวไป
ยากวะ
แต่ว่าสั้นเหนือ
คนนี้ได้อยู่นะ
เรียบร้อยไปไหมอ่ะ
พี่ดูดิปิดหัวนม
เรามีแล้วต้องโชว์
อยู่หลาว ตอนนี้เราอยู่ที่ vietnam นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป shopping แล้ววันนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่มก็คือแพตตี้หนึ่งแล้วก็มีน้องเจียนะคะ แล้วก็น้องส้มโอด้วยที่จะพาแบบว่าปื้มไปตะลอนแล้วก็ shopping ซึ่งวันนี้ปื้มไม่รู้ว่าปื้มจะหมดกี่ล้านดองนะคะ เมื่อวานไปคอนเสิร์ตมาไปยืมเงินคนไทยมา อายมากไม่มีเงินสดเลยสักบาทไปยืมเขามาแบบ 10,000 ดอง ก็ประมาณ 12 รู้สึกรวยไปหมดเลยกินที่นี่ก็คือแบบเป็นล้านดองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเศรษฐีสุดๆ
คือแม่ป่ะ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไป shopping ในแบรนด์ที่ปื้มชอบวันนี้ปื้มก็ใส่แบรนด์ vietnam เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคือแบรนด์อะไร แต่แบรนด์ vietnam เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือเสื้อผ้าเขาจะเล็กมากๆเหมือนคนหายใจไม่ออกนะคะเฮ้ยปื้มชอบที่พักที่นี่เขาที่แล้วปื้มก็มา มันใกล้แล้วก็เดินทางไม่ลำบากนะคะ ถ้าเกิดใครมา vietnam มาโฮจิมินห์เนี่ยก็คือต้องซื้อ fast pass ด้วยเพราะว่าคนเยอะโคตรๆนะคะ ที่สนามบินที่แพทซื้อใน trip.com ซื้อไว้ล่วงหน้าเลย แล้วก็พอไปถึงปุ๊บก่อนถึงตม.ก็ไปหาชื่อตัวเอง เจอชื่อตัวเองแล้วก็ได้ไปต่อแถวแบบเร็วๆ ดังนั้นถ้าเกิดใครรีบมารีบไปแบบปื้มนะคะ ก็คือต้องซื้อไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไป shopping กันดีกว่า ไปครับ
พี่ปื้มมีแล้วตัวนี
ใช่เขาช้ อบ โอเคไหม
เพราะว่าสั้นเหนือมันเหงินด้วยนะ
หรือว่าตัวนี้ยาวขึ้นมาหน่อย พี่แพทเรามีไปประเทศพวกนี้มั้งมะ
มันธงชาติอะไร
เหมือนเป็นธงอังกฤษไหมคะ
อังกฤษปะ
ไม่ใช่อังกฤษ
ทุกคนตัวนี้คือราคาแบบไม่ถึง 2,000 อะ
1,500 1,600
แต่อันนี้ไซส์ L นะ
โอ้โห L ยังดูเล็กอยู่เลยเนาะ ข้างบนน่าจะเป็น S นะมันจะเติร์กว่าป่ะ
เออว่ะก็ใส่ได้นี่ว่ะพี่แพรว่าไง แต่ว่าเขาจะแบ่งนายใส่ไม่ได้ดิ
เออไม่ใส่ปะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณ
คนบ้าอะไรใส่กับเดอะแบกข้างในด้วย เออ สติไม่ค่อยมี
ขำมากกระเป๋าปริ้น
แต่น่ารักอยู่นะใส่ไปทำงานได้
เป็นชุดเรียบร้อยดี
มันลดไป300,000นะคะ ได้ค่ะ
ลด300,000เลยเหรอซื้อไปกี่ล้าน
เลิศมากเหลือ2.4 ล้านอ่ะ มาต่อร้าน2นะคะ โซโดฟนี่อยู่ตรงนี้เลยเดินไม่ไกล
เดินมา 300 เมตร
เออ next week โอเค thank you มาต่อร้านโคโคซินนะคะ ร้านนี้ก็จะมีความเรียบร้อยนิดนึง เพราะว่าร้านนั้นเขาปิดอ่ะ มันเปิด next week คนที่เซียนเซียนเขาก็จะสั่งไปลงโรงแรมได้เลย แต่ว่าเราไม่เซียน
ร้านนี้เรียบร้อย
คิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไร
ไม่ชินไม่ชิน
คนนี้ได้อยู่นะ
เรียบร้อยไปไหมอ่ะ
อาจจะไม่ใช่เรามาก
ร้านต่อไปที่จะมานะคะ ชื่อว่า The Swan Closet
ใช่ร้านนี้ก็แบบสาวหวานเจี๊ยบ
เออหวานจริงอ่ะกระโปรงฟงฟิง หนักไหม
ไม่หนัก
รอบที่แล้วนายซื้อกางเกงยีนจาก vietnam ไปหนักมาก
โคตรหนัก
2-3 โลอ่ะ
ตัวนี้เหมือนแม่เห็นแม่เบลใส่ เออน่ารัก
ลากพื้นดินเลยกางเกงดำปีเลย
จริงมันแต่ว่า นี่น่ารักกว่าว่าพี่แพท Can I change like I grab this one but change to that one yeah น่ารักมั้ย
ยาวไป
ยาวเหรอ
ยาวไป
ยาวไปเหรอเพิ่งว่าเดินไปเห็นตูดนะเนี่ย มากันต่อนะคะแบรนด์นี้นะคะ
แบรนด์นี้พี่ปื้มซื้อบ่อย
โอเค พูดเลยนะคะ ว่ามันเป็นเสื้อผ้าสไตล์ขึ้น stage ถ้าเราอยากจะไปคอนเสิร์ตหรือเราอยากจะทำตัวอะไรที่มัน over หรือว่ากันซีนเพื่อนแนะนำแบรนด์นี้ คนที่ชอบกันซีนเพื่อนอะแบรนด์เนี้ยโคตรเหมาะ เข้าใจปะอะไรแบบเนี้ยขึ้น stage
คือนายเหมือนแต่งตัวพร้อมขึ้น stage ทุกวัน
เอางี้นะฟังนะ สมมติแบบมึงเดี๋ยวมากินข้าวกันกูแต่งง่ายมาก เสื้อกางเกง เสื้อกับกางเกง
อ๋อ
เนี่ย เสื้อกางเกงแกเดินสยามเป็นไงพี่แพทเพื่อนแบบเนี้ยคบได้ปะ
เลิกคบตั้งแต่พามา shopping นะคะ
<laughs> โอเคปะ
อันนี้ใส่แขนหรือใส่ขา
พี่แพทดูดิปิดหัวนม <laughs> กางเกงง่ายๆปะ
ง่ายง่าย
ง่ายง่ายเนาะ L เลยไหมนี่ไซส์ L นะ
เรื่องไซส์ที่นี่ต้องลองค่ะ แนะนำให้ลองก่อน
เนี่ยพี่แพทเขาว่าเขาจะซื้อกางเกงตัวนี้
มันต่างจากที่เราใส่อยู่ยังไงเอ่ย
มันฟู
ทำไมมันเหงื่อนทุกตัวเลย
เฮ้ยเสียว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 พาไม่ตามใจอยาก อ่ะร้านต่อไปร้านนี้ค่ะ ร้านนี้พี่ปื้มซื้อบ่อย อ๋อเหรอ
ซื้อบ่อยอีกแล้วเหรอ
มาแบรนด์นี้ต่อนะคะ น่ารักเนาะพี่แพทชุดนี้ไงที่เขาใส่ไป SK2
อ๋อ
อันนี้น่ารักนะกระโปรงอ่ะ
อันนี้ป้ายนี้เหมือนเสื้อที่ปื้มใส่ร้านแรกเลยค่ะ ที่มันเป็นสกอตเทปแปะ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 
อ๋อเขาเรียกว่าชุดมัมมี่ค่ะ
อ๋อมันมี
ลองดูแนว vietnam จ๋าๆ
คน vietnam เขาใส่ชุดแบบนี้ไปไหนกันเหรอ
คาเฟ่ค่ะ
แรงมาก
เขาจะชอบใส่ไปคาเฟ่กันเนาะ
ว่าปกติแล้วเขาจะไม่เที่ยวผับเที่ยวบาร์เขาจะแบบใส่อย่างนี้ไปร้านชานมตอนกลางคืนโคตรเลิศเลยอ่ะอยากมีเพื่อนเป็นคน vietnam เลยอ่ะอ่ะลองคิดนะ ไปร้านชานมกันปะกูใส่สีฟ้า อีกคนนึงใส่สีชมพูเลิศว่ะแล้วนี่ติดปลอกแขนได้ด้วย อะไรใหม่ๆมากพี่แพทปลอกแขนอย่างเงี้ยแบบ billionaire You are the sky sky พี่แพทซี่ซื้อคือ member เราพี่แพรบอกตัวนี้แต่งงานได้เลยอะเขาแอบเล็งตัวนี้ไว้ เขารู้สึกว่ามันใส่ได้มากสุดแหละในทั้งหมดน่าจะประมาณ1,400กว่าบาทปื้มพูดเลขผิด พี่แพรว่าตัวนี้ปื้มได้ใส่ปะจ๊ะ
มันใหญ่เลยมันเล็กกว่านี้เนาะไซส์เล็กกว่านี้
อะไรวะ เห็นเสื้อ vietnam จนเห็นว่าอันนี้ใหญ่ละเริ่มแล้วเริ่มสมองกลับแล้ว ใส่แบบวันไปทำงานอะไรเงี้ยแอบน่ารักนะชอบ detail อะล่าสุดซื้อไซส์ L แล้วครับ จุดนี้
ลูกค้าหนูบางคนก็ตกใจนะคะเขาบอกเขาใส่ S ตลอดเลย แต่ว่าพอหนูมาเลือกของให้เขาอ่ะคือมันต้องเป็น L เขาตกใจเลยว่ามัน L จริงเหรอคะ
ไปกันต่อค่ะ
ร้านต่อไปอยู่ตรงข้ามนะคะ ร้านต่อไป Bunny Hill Concept ร้านอยู่ข้างบนนะคะ นี่ยังเดินขึ้นไป
ขึ้นกี่ชั้นวะ
นายโอเคปะเนี่ย
เราไม่โอเค เราเป็นนักช็อปออนไลน์รู้ปะเนี่ย ร้านนี้เขามีเป็นแบบเราสามารถมาดูของได้ อย่างเช่นปื้มสนใจตัวนี้ใช่ปะเสื้อมันดูมี detail มากเลยอะเฮ้ยตัวนี้น่ารักอะเนี่ยดูได้มี top bottom มีหลายอย่าง กางเกงยีนเขาสวยดีอะเลิศว่ะ ลุคนี้น่ารัก แล้วร้านเขาดูดีมาก พี่แพทตัวนี้สวยมากดู detail ดิ ไม่ถึงพันคนเลิศรับมาก่อน ร้านนี้ปื้มหมดไป 3 ชิ้นนะคะ คือสไตล์เขาค่อนข้างเป็นเรียบที่มีอะไร นี่ปื้มซื้อตัวนี้ไป น่ารักนะ แล้วก็ใส่กับแค่ยีนก็ดูมีอะไรแล้วอะแล้วก็ร้านนี้ของหมดเร็วมากนะคะ บางชิ้นก็เป็น pre-order อะไรเงี้ย เส้นนี้เรียกว่าอะไรคะ ไม่รู้ เรียกว่าย่าน shopping แล้วกัน ปักหมุดมาบันนี่ฮิลก็ได้ซึ่ง
ที่ไม่ได้อยู่โซนในเมือง
คือตรงเนี้ยมันทั้งเส้นเลย มันมีแบบว่าร้าน shopping แบบเยอะมาก มีหลายสไตล์สุดๆ ดังนั้นก็มาดูได้ค่ะ detail มาก เหยาะน้ำหอม เป็นแบบเช็ด ทุกสิ่ง พี่แพทร้านนี้ราคาดี ราคาดีค่ะ ราคาแบบหลักร้อยนะคะ ร้านนี้ราคาหลักร้อย พวก everyday look อย่างตัวนี้แบบ 200 กว่าบาท เฮ้ย everyday look มาก ร้านนี้คือราคาหลักร้อยต้นเท่านั้น นี่ก็จะมีร้านนี้นะคะ II กับ MB Mom Project นะคะ
MB Mom Project
นี่มาต่อที่ร้าน II เอ้ยร้านนี้น่ารักค่ะ
MB Mom Project นี่ร้านเมื่อกี้ก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ
เฮ้ยเขาชอบอันนี้ อันนี้น่ารัก โอเค อันนี้รับ น่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก
อันนี้น่า
ราคาร้านนี้ก็จะอยู่กลางๆใช่ไหมคะ
ราคาดีราคาดี
ดูความต่างระหว่าง S กับ M นะคะ
หน้าอกใช่ค่ะหน้าอก
พี่แพรว่า S หรือ M
เพราะว่าถ้า M มันจะปิดหน้าอกหมด แต่ S จะมีความโชว์นิดนึง
พี่อ่านว่าเราต้องโชว์
เรามีแล้วต้องโชว์
อยู่แล้ว
นี่เพิ่มซื้อเป็นชุดนี้มา
วันนี้เราไปไม่รู้กี่ร้านแล้วแต่มึนละเริ่มมึนเริ่ม low energy แล้วพี่เหนื่อยแล้ว ปกติพี่เป็นนักช็อปออนไลน์ครับแต่การมาได้เดินดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันดีนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นคลิปสั้นๆ ที่ปื้มรวบตึงร้านที่จะมา shopping ใน vietnam ก็คือปักหมุดมาได้เลย จะดูคลิปเก่าผสมคลิปใหม่ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวกลับไป unbox ให้ดูว่าปื้มได้อะไรมาบ้างเนาะว่าจากร้านไหน
ได้ แรกมาเสิร์ฟแล้วนะคะที่ 4P
บูราต้าสลัด
รอมานานมาก รอมานานจริงๆ สั่งไปรัวๆอยู่นะคะ เค็มเยอะคือมากินร้านนี้เป็นเพราะว่ามันชัวร์มันไม่ต้องลุ้นอะ
ใช่
เหมือนมาเที่ยวก็ไม่อยากลุ้นแล้วอะอยากไปร้านที่แบบชอบไปอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอันนี้มาต้องสั่งนะคะ เป็นแบบพาสต้าปู อันนี้อร่อยปื้มชอบหน้านี้ เดี๋ยวเขาจะมาวางปลาให้ดู ปลานี่สุดๆ
ทำไมไม่วางในครัว
เขาเป็นหนึ่งใน presentation อร่อยอันนี้เป็น spicy shrimp นะคะ ก็จะหวานๆ เหมือนเป็น feel แบบน้ำพริกเผาคล้ายๆเลย เดี๋ยวน้องปื้มจะชิมอันนี้ก่อนนะ
เป็นไงคะพี่แพทถือว่าดีที่หนูว่าหนูชอบอันเนี้ย
อร่อยครีมครีมอ่ะเส้นมันอร่อยอ่ะ
เขาเรียกว่าเส้นอะไรเฟตตูชินี่หรือเปล่า
เฟตโตชินี่มาแล้วเนื้อจานนี้ปื้มไม่สามารถกินได้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์
โอ้โหชิมหน่อยดิแล้วพรุ่งนี้หยุดไง
เราต้องไม่โอเค
เราไม่ได้กินทุกวันอ่ะ
อันสุดท้ายนะคะและพิซซ่าจานนี้อร่อยพี่แพทอยากกินอยู่นั่น
ก็หมายถึงว่ามันชัวร์ไง
เนาะอร่อยชัวร์มากันได้ครับ 4P กำลัง on the way ไป airport ก็ช่วงนี้ก็เป็นการ hop แต่ละประเทศแบบรวดเร็วมากๆแต่ vietnam เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาดี cutting ก็โอเคนะเขาทำแพ็กเกจดีมากใส่ใจมากแล้วก็unique มากเลยค่ะในสไตล์ของเขาใส่ match กับอะไรก็ทำให้ดูมีอะไรขึ้นมา เป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะมาดูคอนเสิร์ต
ก็ดีใจที่แพทสนุกนะคะ แล้วก็ก่อนกลับเมื่อกี้ไปกิน 4P มา พี่เขาแถมไอติมโยเกิร์ตอะเพื่อเป็นคำขอโทษอะไรอย่างเงี้ย คือปื้มว่าการบริการร้านเนี้ยค่อนข้างดีมากๆ เหมือนเขาจะใส่ใจแบบ โอเคเรารอนาน แล้วก็มา vietnam คราวนี้อากาศโอเคเลย ไม่ได้เจอฝนขนาดนั้น เพราะว่าตอนที่ฝนตกอยู่ในคอนเสิร์ต ไปแล้วครับกลับบ้านบ๊ายบาย vietnam มาแล้วนะคะถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกงนี้ ปื้มซื้อที่ห้อยมาด้วย น่ารักมาก อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่า TSUN เนาะโอเค อันนี้ปื้มซื้อไซส์ L มานะคะ เป็นเสื้อที่แบบง่ายๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้ทุกวันใส่กับกางเกงยีนก็ดูมีอะไรแบบตรงนี้มีdetail ด้วย ราคาดีมาก ตัวนี้แบบ 600-700 มั้ง เฮ้ย แบรนด์ลีนิสน่ารักเนาะ เป็นแนวนี้ เป็นเหมือน cushion เป็นนิ่มๆตรงนี้นะคะ แบรนด์ลีนิสยี่ห้อกันซีน กางเกงแบบสุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่มกาลิกาลิสุ่มน่ารักเนาะ ตัวนี้ปื้มซื้อไซส์ S นะคะ เดี๋ยวปื้มจะต้องไปออกกำลังกายให้ตัวแบบ firm ๆ จะได้ใส่กางเกงตัวนี้สวย ต่อไปก็จะเป็นกางเกงค่ะ นี่กางเกงอย่างนี้ คือปื้มเป็นคนชอบใส่กางเกง boy ๆมากๆเลย คิด look ไม่ออกก็จะใส่อะไรอย่างเงี้ย มันดูใส่สบายมากๆเลยอะอู้เขาแถมถุงเท้าให้ด้วย ตัวนี้มันมีความแบบจะไปกับแสงสีปะดูดิความอะไรอย่างเงี้ยปื้มแบบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซีเรียสแต่ก่อนใส่เสื้อผ้าแบบไม่ซักใช่ปะคือสิวขึ้นเต็มหลังเลยนะ ก็เลยจะพยายามซัก ถ้าเกิดตัวไหนเลี่ยงไม่ได้ก็ตามนั้น นี่เดี๋ยวจะเอาไปอเมริกา น่ารักไหมตัวนี้ราคาดีมาก ได้ใช้แน่นอนเพราะว่าทริปอเมริกาเราต้องหาเสื้อผ้าไป เนี่ยกับกางเกงที่เป็นกางเกงหรือเปล่า แบบน้ำเงินตัดกับอันนี้ก็ดูกวนๆดี น่ารักน่ารัก I love เฮ้ยซาซาป้าทาทิชูกางเกงเนี้ยซาซาเนื้อผ้าเขาก็ดี ชอบ มีอันนี้ด้วยอันนี้ก็น่ารักมากเลยอ่ะ มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด อันนี้ดูจะต้องเป็นเอวต่ำนะ top บนเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ตัวนี้ใส่แบบชิลๆใส่วันง่ายๆ ใส่วันสบายๆ มันก็จะต้องมีตัวอะไรแบบนี้บ้าง พวกนี้ปื้มกะว่าปื้มจะเอาเป็นเสื้อผ้าที่ปื้มไปใส่ที่อเมริกา แต่ว่าปื้มไม่รู้ว่าตอนนั้นปื้มจะ F ของแล้วด่าเยอะแค่ไหน เข้าใจคำว่า F ด่าปะเฮ้ยตัวนี้แบบดู cute ดูเป็นสาวแบบเข้าใจง่าย สาวบ้านไร่ปื้มชอบนะแบบเสื้อผ้าเขาอะราคาไม่แพงแต่ว่า detail ทุกอย่างคือครบอะBunny Heels เฮ้ยแบรนด์นี้ปื้มให้จริงนะ เรื่องของ packaging หรืออะไรอย่างเงี้ยดูดิ เขาทำดีมากเลยอะอันเนี้ยเป็นเสื้อที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็ลองใส่ตัวนี้ดูมันทำให้ดูมีอะไรขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มีเสื้อตัวนี้ด้วย อันเนี้ยผ้าปื้มแอบเฉยๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผ้าเขาแอบไม่ค่อยให้คะแนนนะพูดตรงๆ แต่ว่าดูเป็นเสื้อที่ใส่ได้ง่าย ๆ แล้วก็ด้วยดีไซน์เขาอะมันน่าจะเป็นสไตล์แบบใส่กับกางเกงยีนแล้วสวยแล้วก็ข้างหลังเขาก็มีตุงติงตุงติงอย่างนี้ด้วย นี่มันคือชิ้นส่วนที่มันหลุดเหรอวะหรืออะไรวะ ใส่ยังไงวะ คือบางทีอะซื้อเสื้อผ้า vietnam ต้องเปิดรูปประกอบรู้ปะตัวนี้แยกไว้ เพราะว่าไม่เข้าใจว่าใส่ยังไง ตัวนี้ก็สวยมากทุกคนดูดิ ตัวนี้สวยจริงแล้วก็แบบดูมีอะไรดูมี detail นะ ก็ได้ใส่แน่นอน ปิดจบนะคะ ก็คือ Mamy Poco Mamy Poco เวอร์ นี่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 เป็นอะไรที่ชิลๆสบายๆนะคะ คือปื้มซื้อเพราะว่าปื้มชอบ detail ตรงกระโปรงเขามันดูแบบน่ารักดีแล้วก็ชอบลายตรงด้วย นี่ก็คือทั้งหมดที่ปื้มไปตามมานะคะ ที่ vietnam ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ทุกแบรนด์ที่ปื้มเลือกมาก็คิดว่าเป็นกระแส trendy ราคาดีแล้วก็น่ารักนะคะ มีหลากหลายสไตล์ก็ลองไปเลือกกันหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะ บ๊ายบาย